สวัสดีค่ะทุกทุกคนชมพู่มีสิ่งดีๆมาแนะนำนะคะ โดยเฉพาะในเรื่องของสุขภาพค่ะ อยากให้ทุกคนดูแลตัวเองนะคะ ชมพู่แนะนำกระปุกนี้เลยค่ะ ชื่อว่า Green Onyx นะคะ เป็นผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสารสกัดจากผำและมัลติวิตามินอีก สิบสาม ชนิดด้วยกันค่ะ ชมพู่นะทานเป็นประจำทุกวันเลย ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูร่างกายค่ะ อันนี้ดีมากๆ อยากให้ลองจริงๆค่ะ เพราะว่าตอนนี้นะมีโปรโมชั่นพิเศษมากๆเลย ถูกสุดเลยคุ้มมากค่ะ ปกตินะคะ Green Onyx กระปุกนึงเนี่ยนะหกร้อยบาท แต่ว่าตอนนี้นะสั่งซื้อ สอง กระปุก เอาไปเลยราคาเพียง ห้าร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองคุ้มมากๆ หรือถ้าจะให้คุ้มอีกนะคะ สั่งซื้อเลยแพ็คสามกระปุกค่ะ เหลือเพียง เจ็ดร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นเองค่ะ ต้องลองดูนะดูแลตัวเองกันเยอะๆค่ะ แต่ว่ามีจำนวนจำกัดนะ รีบทักมาเลยค่ะที่ ไลน์ at Amory Thailand ค่ะ ไลน์ at Amory Thailand ลองดูนะ เพื่อฟื้นฟูร่างกายจริงๆค่ะ Green Onyx เลย อืม